คำถามวิเคราะห์การฟัง Active Listening ข้อที่ 1
น้องคะน้องคะ พอดีวันนี้พี่พาลูกชายมาด้วยพี่เลยมาหากระติกน้ำสำหรับน้องเขาไปโรงเรียนนะคะ น้องเขาอยู่ป.5 ค่ะเห็นตัวเล็กแค่นี้แต่น้องเขาเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเลยนะคะ ซ้อมเตะบอลทุกเย็นเลย พี่ก็เลยเป็นห่วงนิดนึงค่ะว่าน้องเขาจะดื่มน้ำไม่พอ เดี๋ยวนี้เห็นแม่ๆคนอื่นมีกระติกแบบเก็บความเย็นให้ลูกๆกันทั้งนั้นเลย พี่เลยอยากได้แบบนั้นด้วยค่ะ พี่ขอไซส์แบบใหญ่หน่อยนะคะเอาที่ใส่น้ำได้เยอะๆเลย ใส่น้ำแข็งได้เยอะๆด้วยค่ะ แล้วต้องเก็บน้ำแข็งได้ถึงตอนเย็นด้วยนะคะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้พี่เป็นห่วงน้องเขาค่ะ แล้วพี่ขอแบบที่น้องป.5 ถือสะดวกด้วยได้ไหมคะ เวลาพี่ไปส่งเขาที่โรงเรียนน้องเขาต้องลงรถแล้วก็เดินเข้าไปเองอะค่ะพี่ก็เลยอยากได้แบบที่มีสายสะพายเนี่ยหน่อยนะคะ น้องจะได้แบกไปได้ง่ายๆเนาะ ส่วนเรื่องราคาก็ เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากได้ที่แพงมากค่ะ แต่ถ้ามันใช้ดีใช้นานแล้วก็คุ้มอะค่ะพี่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ แล้วน้องพอจะมีแนะนำตัวไหนได้บ้างไหมคะ